แล้วเวลาผมทำอาบอบนวดสามสิบปีก่อนมันเป็นแค่ส
ให้ทางประเทศแต่ว่าผมทำดีที่สุดแล้ว ถ้าแม้เขาไม่เอานะ
พี่น้องครับ ผมเนี่ยใกล้จะหมดแรงแล้ว ผมรู้ว่าบรรดาสื่อเนี่ยเขามารอผมเขาติดตามผมตั้งแต่เช้า ผมก็บอกกันแล้วว่า ผมอาจจะมาไม่ทัน ศาลท่านก็พิจารณา และก็โดยสรุป ศาลก็อนุญาต ให้ผมพูดยกเลิกคำสั่งคุ้มครอง ที่ไม่ให้ผมพูดถึงพรรคภูมิใจไทยผมบอกว่าแล้วศาลครับ ถ้าศาลไม่ให้ผม ศาลให้ผมพูดเรื่องกัญชาแล้วไม่ให้ผมพูดไอ้คนที่มันนำกัญชาเข้ามาแล้วผมจะพูดได้ยังไงล่ะครับ สมมติว่า สมมติว่ามีคนที่นำยาเสพติดมาตำรวจจับ และตำรวจก็ต้องไปตามจับไอ้คนที่เอายาเสพติดมาไอ้คนที่มันเอาค้ายาเสพติดมา ดังนั้นกระบวนการนี้ต้นตอก็ต้องไปคุยถึงพรรคภูมิใจไทยซึ่งเป็นพรรคเดียวที่นำเสนอนโยบายกัญชาเสรีไม่ใช่กัญชาทางการแพทย์เพราะถ้ากัญชาทางการแพทย์ทำไมมันอนุญาตให้เปิดร้านขายกัญชาในกรุงเทพอย่างเดียวนะครับ สามพัน กว่าร้าน สี่พัน แห่งแล้ว มันเยอะขนาดว่ามึงมากกว่าร้านขายยามึงมากกว่าเซเว่นมึงมากกว่าทุกอย่างเลย เพราะวันนี้ บอกว่าเป็นพืชเศรษฐกิจชาวบ้าน มันพืชเศรษฐกิจหลายชาวบ้านได้แค่ห้าหกต้น และห้าหกต้นปลูกไปทำไมปลูกมันมันก็ตายเพราะอะไรครับเพราะกัญชาเนี่ยมันจะต้องปลูกในที่ร่มมีการดูแลอุณหภูมิอย่างดี คุณภาพมันถึงจะดี ดังนั้นพี่น้อง วันนี้เนี่ย ทุกๆท่านนะครับ ทุกๆท่านที่จะเดินทางกลับบ้าน เดี๋ยวท่านมารับของที่ระลึก ของชำร่วยผม เงินผมเองครับ เงินผมเอง เพราะว่าเงินต่างๆเหล่านี้ผมพร้อมที่จะนำมาให้นำมาต่อต้านนำมารณรงค์ และท้ายสุดรณรงค์ให้ท่านในวันที่สิบสี่พฤษภาคม อย่าไปเลือกไอ้พรรคภูมิใจไทย กูไม่เอามึง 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 เอากระแสนี้ออกไปทั่วประเทศครับไม่ใช่เฉพาะที่อนุสาวรีย์ไม่ใช่เฉพาะในกรุงเทพจะต้องออกไปทุกๆจังหวัดเพื่อจัดการไอ้พรรคที่มันเอากัญชาเข้ามาในสังคมไทยให้ลูกหลาน
ใช่แล้ว ภูมิใจไทย ภูมิใจตาย
วันนี้เป็นวันที่ยิ่งใหญ่เป็นวันที่พิสูจน์ วันที่พิสูจน์ถึงกระบวนการของประชาชนในสิทธิเสรีภาพในการต่อต้านพรรคการเมือง ผมไม่ใช่คู่แข่งของพรรคภูมิใจไทยไม่ใช่เลยครับผมไม่ได้สมัครสสผมไม่ได้เป็นคนของพรรคการเมืองใด ถ้าท่าน ทุกคนถ้าท่านอยากจะเลือกพรรคภูมิใจไทยท่านมีสิทธิ์เลือกได้ ผมไม่เคย เพียงแต่ว่าผมมานำเสนอให้ท่านผมไปจับมือแค่กาได้ไหมล่ะ เวลาท่านเข้าไปกาท่านก็ต้องเป็นเขาเรียกว่าเจตนารมณ์ของท่านในการกาให้ใคร แล้วผมก็คิดว่าเที่ยวนี้ ไอ้เบอร์เจ็ดมึงเจ๊งแน่แน่ พี่น้องไปคิดเอาเอง ผมไม่สามารถจะบังคับใครได้ ในเรื่องกัญชา ถ้ามีข้อเสีย มีข้อผิดพลาด มันเป็นสิ่งที่ กระทรวงสาธารณสุขซึ่งดูแลสุขภาพ ดูแลสุขภาพกระทรวงสาธารณสุขมึงจะดูแลอะไร ดูแลสุขภาพของพี่น้อง แต่การเอากัญชาเป็นยาเสพติดมายัดเยียดใส่แล้วบอกว่าดีอย่างนั้นดีอย่างนี้ ดีแต่ปรุงอาหารก็ได้เอาไปพีสันทนาการก็ได้นี่คือคำพูดของนายอนุทินคนเดียวเลยครับ พลพรรคของพรรคภูมิใจไทย ถ้าคุณเอาเรื่องกัญชามาหาเสียงผมว่าคุณจบ คุณตายแล้วครับ ซึ่งผมเข้าใจ ว่าไอ้เรื่องกัญชาเนี่ยมันมีผลประโยชน์ของนายทุนมันมีคนปลูกเป็นหมื่นๆไร่ เขาเรียกว่าพันธุ์บุรีรัมย์ พี่น้องต้องเข้าใจเรื่องผลประโยชน์ต่างๆเหล่านี้ คนที่ได้ประโยชน์ไม่ใช่เราครับ เป็นนายทุนทั้งนั้น นายทุนที่มันเอาประโยชน์
คนบุรีรัมย์
คนบุรีรัมย์ทุกคนก็เข้าใจครับ และบุรีรัมย์ก็ไม่ใช่ของพรรคภูมิใจไทย ผมก็จะบุกบุรีรัมย์ เพราะว่าบุรีรัมย์ก็เป็นแผ่นดินไทย ผมจะไปอำนาจเจริญ ผมจะไปทุกๆจังหวัด ผมจะไปใต้ไปพัทลุงไปสามจังหวัดไปภาคใต้ไปจะนะ ผมคนเดียวนะครับผมไปของผมเอง ผมไม่ได้ปิดถนนผมไม่ได้ปิดสี่แยกผมไม่ได้ปิดสนามบิน ผมไม่ได้ทำอะไรเลย สิ่งเดียวที่ผมทำก็คือปากผมนี่แหละครับ
ไปด้วยจะไปคุ้มกัน จะได้ไม่ยิงหัว
พี่น้องทุกคนครับ วันนี้ผมอาจจะพูดได้ไม่เยอะ ผมอาจจะมีรอบสองมาหลังมาเดินให้ทั่วๆนะครับวันนี้ผมมาตั้งแต่ผมตื่นตั้งแต่ตีห้า ดูเอกสงเอกสารอะไรแล้วผมก็เคยคิดคิดอยู่ในใจ คิดว่าเอ๊ะสิ่งที่ผมทำเนี่ยมันผิดหรือถูก เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่ามันมีคนทั้งจะกลั่นแกล้งผม นะครับ เรื่องที่ดิน ก็จะยึดนะครับ ไอ้ที่เขากระโดงมึงเป็นที่รถไฟมึงดันไม่ไปยึด แต่มึงก็จะมายึดที่กูอยู่ใจกลางเมือง มึงก็เอาคำพูดมาอ้างว่ากูก็พูดว่าเสียสละผมทำสวนมาสิบสองปีให้พี่น้องได้ใช้ในชุมชนสุขุมวิท ผมทำให้ชุมชนชุมชนก็ต้องปกป้องผม ผมทำให้ประชาชนประชาชนคือเกราะปกป้องผม วันนี้ศาล ก็ได้พิสูจน์แล้วว่า ได้ยื่นคำร้องขอบังคับจำเลยให้ปฏิบัติตามคำสั่งขอคุ้มครองชั่วคราวศาลมีคำสั่งเพิกถอนความคุ้มครองชั่วคราว พี่น้อง ผมไม่ได้ว่าอยากจะได้ชัยชนะ ผมเป็นเป็นประชาชนคนธรรมดาเหมือนพี่น้องเดินดินกินข้าวแกงนี่แหละครับ ผมไม่มีนาฬิกาหรูๆผมดูในโทรศัพท์เอา ในตัวผมก็ไม่มีทองไม่มีอะไรเงินผมก็มีอยู่สามร้อยผมเป็นคนใช้ชีวิตอย่างนี้ พี่น้องดูกระเป๋าผมสิครับแล้วจะรู้ว่าผมเนี่ยเป็นคนชอบพกอะไร ผมชอบพกเหรียญนะ นี่แหละครับ ผมคิดว่าเหรียญเนี่ยมีคุณค่าเพราะอะไรครับมันถ่วงตัวผมไม่ให้ลอยไงครับ ผมคือบุคคลธรรมดาคนธรรมดาเหมือนท่านนั่นแหละครับ ท่านอยากจะพูด แต่ท่านไม่มีปาก มีปาก ก็ไม่เสียงดัง ท่านให้ผมพูดสิครับ ผมพูดแทนใจท่าน ผมว่าความเดือดร้อนของท่านมาพูด นั่นคือผู้แทนครับ ไอ้ผู้แทนมึงไม่ใช่กะหรี่ มึงจะได้ซื้อแต่คนที่เป็นกะหรี่เนี่ยน่ายกย่องไง เพราะอะไรครับเพราะเขาทำเพื่อครอบครัวเขา แต่ไอ้คนที่ขายตัวสอสอขายจิตขายวิญญาณขายประเทศชาตินี่สิครับ ผมเชื่อว่าการเลือกตั้งครั้งนี้คุณเลือกไปเถอะครับพอเลือกไปหลังจากนั้นมันก็จะย้ายไปทางนี้ย้ายไปทางนั้นมันไม่มีอุดมการณ์ ดังนั้นพี่น้องครับ ผมไม่ได้บอกท่านว่าให้ท่านไปเลือกพรรคใดเลยแล้วแต่ความประสงค์ของท่าน แต่สิ่งที่พรรคภูมิใจทำนะ ภูมิใจไทยเอายาเสพติดเปลี่ยนจากยาเสพติดออกมาในขณะที่มีหนึ่งร้อยเจ็ดสิบประเทศทั่วโลกยังถือว่ากัญชาเป็นยาเสพติดอยู่ สหประชาชาติซึ่งเป็นองค์กรกลางก็ยังพิจารณากัญชาเป็นยาเสพติดอยู่ และผมถามว่าโลกประเทศเราเนี่ยถ้าพี่น้องเอากัญชาออกไปนอกประเทศไปอยู่ประเทศอื่นเนี่ยเข้าไปสนามบินมันจับได้เจอกัญชาติดคุกเลยครับ ติดคุกนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องนี้ก็ไม่มีใครพูดอีก ไม่มีใครพูดอะไรสักอย่างเพราะว่าสนับสนุนกัญชาดีอย่างนั้นกัญชาดีอย่างนี้เอาไปผสมอาหารและทุกวันนี้มันเอาไปผสมคุกกี้บ้างผสมเค้กบ้างเด็กไปกินก็ไม่รู้เรื่อง ก็ย่อมมีผล พี่น้องครับกัญชาเนี่ยมันทำให้สมองช้าลงการตัดสินใจช้าลงสมองจะเสื่อมไม่มีใครเตือน ไม่มีใครเตือนสักคนเอาละวันนี้ไม่เป็นไรวันนี้เรามีข่าวดีวันนี้ผมเอาของมาแจกนะครับผมมีเสื้อแต่ผมอาจจะเสื้อเอาไปไม่พอผมจะเอารอบสองไม่ต้องแย่งกันนะครับเดี๋ยวให้ให้ทีมงานแจกแจกบัตรหน่อยใครต้องการเสื้อยกมือแล้วเดี๋ยวมารับบัตร มารับเลยครับ อยากได้ทุกคนแหละ ผมมีอยู่เท่านี้แหละครับผมนำมาเนี่ยวันนี้สามร้อยตัวผมแจกฟรีครับ แจกฟรีเลยครับ มารับเลยครับ
อย่าลืม
กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ให้ให้ยายต้อยด้วยนะคะบ๊ายบาย